ตรงนี้ไปหนึ่ง PowerPoint ต้องใช้แน่ สองถ้ามีโน้ตบุ๊ก อาจารย์ไปซื้อแผ่นอาจารย์สอนวิชาอะไรทุกวิชาตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแนวข้อสอบไม่ว่าอะไรตอนนี้ที่ร้านนายอินไม่ใช่ส่งเสริมเขานะผมไม่ได้ค่าโฆษณานี่นะ มันมีสื่อเยอะแยะเลย ผมเองใน PowerPoint ไม่ใช่ผมทำเป็นที เอาเรื่องจริงฮะแล้วรอบที่สามถ้าเกิดผมมาตรวจแถวนี้นะ ผมไม่ใช้ตัวนี้นำเสนอ PowerPoint ว่าคุณอ่อนตรงไหนผมจะซื้อกล้องนะ ที่เขาถ่ายอยู่ผมจะเข้าไปถ่ายไว้ แล้วก็มาเข้าตัวนี้แล้วก็ขึ้นจอให้เห็นเลยว่าโรงเรียนควรพัฒนาตรงไหนตรงไหนเอาขึ้นจอให้เห็นเลย มันทำไม่ยากแล้วมันก็ ไม่ช้า ใช้เวลาประมาณครึ่งคืนเอา ตั้งแต่ 2 ทุ่มไปหาเที่ยงคืนเนี่ยเสร็จ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เหมือนกันแหละ ตอนนี้ผมแนะนำให้ถ้าคุณครูที่อายุเท่าๆผมนะ ส่วนน้องๆสาวๆหรือหนุ่มๆเขาเก่งกว่าผมเยอะ เราเอาคนที่อายุเท่ากันดีกว่าเนาะ ไปซื้อมาแผ่นหนึ่งแผ่นในทำ PowerPoint แผ่นพวกนี้ แล้วก็เปิดเข้าเปิดออกเรียนรู้ อยู่ตรงนั้นแหละ วันนี้ไม่เป็นพรุ่งนี้ก็เป็น แล้วก็เป็นจริงๆด้วย นะ ไอ้นี่ผมเอาประสบการณ์ตัวเองนะ เพราะว่าจริงๆตัวเองนั้นเรียนรู้เรื่องคอมเนี่ยไม่มาก ซื้อคอม ครั้งแรก ไม่รู้เรื่องสักตัวนึงเปิดก็ยังไม่เป็นเลย แต่ซื้อ ถามว่าทำไม ก็เหมือนอาจารย์ ขี่จักรยานครั้งแรก ถ้าอาจารย์ไม่มีจักรยานอาจารย์ขี่เป็นไหม จริงไหม เพราะฉะนั้นผมตัดสินใจอย่างนั้นเหมือนกัน ผมก็ซื้อคอม ถ้าผม ไม่ซื้อผมก็ไม่เป็น พอซื้อแล้ว ก็ คือมันมีเครื่องที่บ้านก็มีเครื่องใหญ่ กับไอ้ตัวนี้คือที่บ้านมีคอมไอ้นี่โน้ตบุ๊กก็หาโต๊ะตัวนี้โต๊ะตัวนั้น ยื้อไปยื้อมาตัวผมคนเดียว เหตุผลเพราะว่า ไอ้โน้ตบุ๊กเราไม่ชำนาญ แต่ที่คอมตัวใหญ่นั้นมันดีกว่ามันทนร้อนทนหนาวกว่ามันอยู่ได้ทั้งวันไอ้นี้ 2-3 ชั่วโมงก็ต้องหยุด ก็ต้องหาพัดลมมาช่วยนะครับ โอเคแล้วนะ หนึ่งครูต้องเตรียมสื่อ ต่อไปนี้วิชาการเนี่ย ต้องนิเทศครูด้วยถ้าไม่มีสื่ออาจารย์ต้องพัฒนาครูแล้ว ถ้าไม่พัฒนาจบ เข้าใจนะ เขาเรียกว่าตกร่องแล้ว แล้วเขาเน้น อยู่สามเน้นเรื่องแรกคือปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนและเปลี่ยนการบริหาร ผมจะพูดตัวแรกก่อนคือ ปรับการเรียนก่อน ปรับการเรียนคือสอนยังไงให้เด็กเกิดความสนุก เร้าใจเด็ก ให้เด็ก สนใจ อาจารย์ครับถ้าหากว่าเด็กมันไม่อยู่นิ่ง แต่ของอาจารย์นั้นผมเชื่อ 100% เพราะผมมาตรวจ ผมยอมรับเลยของมุสลิมเราว่า เด็กที่เรียนของอาจารย์นั้น อันนี้ผม ยืนยันกับท่านรองว่าเมื่อกี้ที่ท่านพูดคือสนับสนุนนะครับ ขออนุญาตกินน้ำหน่อย เด็กของอาจารย์นั้น เหมือนอย่างที่นี่ยกตัวอย่างชัดๆเลย คือเด็กพอเลิกเรียนปุ๊บ แกไปพัก ก่อนที่เขาจะละหมาด โต๊ะครูก็สอน ตรงนี้ผมเห็นชัดเลยตรงนี้ผมนำไปพูดหลายที่ยกตัวอย่างหลายที่เพราะว่าหนึ่งผมเห็นชัดเลย เพราะว่าเด็กเนี่ย พอพักเที่ยงนี่หลายโรงเป็นแบบนี้นะ พอพักปั๊บโต๊ะครูสอน แล้วเขา ไม่รู้นะที่ผมมาอยู่3 วันเนี่ยผมคิดว่าเด็กที่มันเกเรยังไม่มี แต่สูบใบจากมี แต่ประเภทเกเรเหมือนเด็กกรุงเทพมีไหม ประเภทที่เอามีดสปาร์ต้ามาซ่อนมีไหม ประเภทที่ว่าเอาเหล้า เบียร์มาซ่อนตามที่เป็นข่าวที่อาจารย์เห็นในภาพข่าวในทีวีเห็นไหมมีไหม จริงๆเขากระทรวงเขาคิดนโยบายเนี่ยเขาจะเอาไอ้พวกนั้นมาอยู่ต่างจังหวัด คนอื่นเขาค้านเขากลัวลูกเขาตายแต่ผมคิดว่า นี่คิดถูกแล้วนะแต่ของผมไม่คิดแบบนั้นผมเอาไปไว้ในเกาะ เหมือนเกาะตรุเตาเพื่อนนะแต่นี่มันเล็กกว่าตรุเตาสักเกาะหนึ่งอ่ะไม่มีอะไรมีต้นไม้อย่างเดียว แล้วขนมาเลยพวกที่เกเรมีอยู่ โรงหนึ่งวันเอา100 คนอย่างมากที่หัวโจก จับใส่รถบัสมาเลยมาปล่อยเกาะปล่อยเกาะพวกนี้มันไม่ฆ่ากันเชื่อไหม นักเลงกับนักเลงมาอยู่กันมันจะดีกันรักกันจะตาย เพราะมันไม่มียังไงเอาคนที่จะตีกันเคยท่านเคยได้ยินใช่ไหม ให้มัน แต่จะมีตัวยุนะ ถ้ามันจะตีกันเอาตีกันไปตีกันไม่ตีหรอกมันเฉยๆมันก็เดินหายจริงไหมแต่ถ้า ข้างหลังมีสมุนอยู่ 4-5 คนไอ้ข้างนั้น 2-3 คน มันประเมินแล้วว่าเราต้องชนะตีแน่งั้นตีแน่จริงไหม ต่อไม่มีอาวุธก็ต้องตีแน่แต่ถ้าไม่มีตัวยุไม่มีสมุนไม่มีคนช่วยต่อให้มันอยู่2 คนตีกันไม่ตีหรอกครับ อันนี้เรื่องจริงครับสัญชาตญาณไม่มีใครอยากติด อย่างมากก็มองตากันทีนึงครับไปอันนี้สมมตินะอย่าอาฆาตนะสมมติอันนี้คือความจริงเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทฤษฎีผมคิดว่าน่าจะถูกนะเอาไอ้พวกนักเลงเนี่ยมาปล่อยเกาะสักเกาะหนึ่งนะให้มันอยู่นั่นแหละ นะเอามีดเอาอะไรมาให้มันเลย แต่อย่าเอาปืนนะ เอาแต่มีดนี้ แล้วเอาข้าวสารเอาแล้วบอกว่าหนึ่งต้องขุดบ่อเอาเอง หาเอาเองไม่ตีไหมไม่ตีแต่ถามว่าที่นี่ที่ผมมาเนี่ยผมยอมรับเลยหนึ่งเด็กจีบกันไหมไม่จีบอาจารย์เรียนในหาดใหญ่อาจารย์ก็มีประสบการณ์ใช่ไหมอาจารย์เรียนปริญญาตรีก็ดีอาจารย์เคยเห็นผ่านใช่ไหมเด็กแต่ละคนเป็นไงหนุ่มสาวเดินแสงเหมือนกอดคอบางคนจริงว่าม.4 ม.5 อันนี้พูดถึงหาดใหญ่นะไม่ต้องพูดถึงกรุงเทพ เดินเป็นไง แต่แถวนี้เนี่ยข้ามถนนไปเอาจากแดนนี้ไปสู่แดนนั้นเป็นไง ไม่ได้ นี่โรงเรียนอะไรที่อยู่ปากทางเมื่อปี 48 ผมมาตรวจ ตอนนั้นผมมาเรียกสัมภาษณ์ เมื่อกี้ที่ผมคุยกับอาจารย์ พอราชประชานุเคราะห์โรงเรียนอะไรจำไม่ได้ แต่จำได้ว่าเมื่อปี 48 ผมก็ไปตรวจโรงเรียนนั้น ผมบอกนักเรียนชายให้ไปตามนักเรียนหญิง ให้มาสัมภาษณ์ เขาตอบผมยังไงรู้ไหม อาจารย์ครับ ผมไม่กล้าหรอกครับ บอกแล้วทำไมลูก เขามีกฎห้ามใครข้ามถนนนี้ไปโดน เขาเป็นประธานนักเรียนนะ คนที่ผมใช้เขาเป็นประธานนักเรียนแต่เขาไม่กล้าข้ามถนน เขาต้องทำไงไหมเพราะเขาไม่กล้าขัดใจผมเขาก็ไปบอกวิชาการวิชาการจึงต้องไปตามเอง นะครับนั่นเหตุผลเพราะว่าอะไร เพราะว่า ระเบียบตรงนี้เขาชัด เด็กไม่กล้าจีบกันใช่ไหมครับ แต่พอมาดูที่นี่เด็กทำกิจกรรมเช่นวิทย์เนี่ยเอากบมาผ่าใช่ไหม ที่นี่เอากบมาผ่าครูยังอยู่เปล่า ยังจำภาพนั้นได้ดีเพราะเขียนบรรยายไว้ เด็กแต่ละคนทั้งหญิงทั้งชายเป็นไงร่วมกันผ่ากบ เพื่อที่จะดูว่าตับมันเป็นยังไง ไส้มันเป็นยังไง อันนี้ที่นี่นะที่นี่ข้างล่าง แต่พอเขาแยกกันชายก็ไปอีกกลุ่มหญิงก็ไปอีกแบบนึง เขา คือนี่คือวัฒนธรรมใหม่ที่ผมเห็น อันนี้ชัดผมยอมรับถือตรงนี้ว่าชัดมาก ชัดตรงไหนคือระเบียบเป๊ะ เพราะฉะนั้นมาตรฐานที่หนึ่งเนี่ยให้เลยครับไม่มีโรงเรียนไหนที่เราไม่ให้มาตรฐานหนึ่งได้ดีหรือดีมาก เหตุผลเพราะอะไรนะ เพราะว่าศาสนา อันนี้พูดได้เต็มปากว่าศาสนา พอเสร็จปุ๊บ ท่านโต๊ะเหมือนกับรุ่นรับกันพอปั๊บเนี่ยท่านโต๊ะอิหมัม โต๊ะครูต้นหนอน โต๊ะครูนะก็เรียกอบรมเรียกคุย เทศให้ฟัง บ้านผมเรียกว่าเทศนะ เพราะอาจารย์ก็คือสอน เห็นไหม ที่ผมพูดถึงปรับการเรียนเนี่ยอาจารย์ต้องทำยังไงให้เด็กมันนิ่งให้มีสมาธิเรียนแล้วก็สนใจการเรียนเหมือนกับที่นี่ที่ผมพูดตรงนี้นะเพราะว่าโรงเรียนอื่นเรายกตัวอย่างไม่ได้เพราะเราไม่เห็นตรงนั้นแต่ตรงนี้ 2-3 โรงที่มาเนี่ยเห็น คือเด็กมาร่วมกิจกรรมเวลาเรียนเนี่ยทำกิจกรรมร่วมกันแต่เมื่อหมดกิจกรรมเด็กก็แยกไม่มีการเดินจีบให้เห็น ที่ผมพูดตรงนี้คือหลักฐานชัดเจนในป.4 ม.5 ในเมืองเนี่ย ไม่มีหรอกครับเผลอแป๊บเดียวเดินควงกันแล้วครูกล้าห้ามไหมไม่กล้า กล้าดิ ได้แล้วได้เรื่องเพราะฉะนั้นตั้งแต่หาดใหญ่นี่ก็ กลัวแล้วนะครับครูก็กลัวเด็กเหมือนกันแต่ที่นี่นั้นเขาเอาอยู่ก็เพราะว่ามีโต๊ะครูช่วยนะมีโต๊ะครูมีครูสอนศาสนาช่วยทำให้เด็กมีความรู้สึกดีอันนี้สรุปนะคราวนี้มาปรับเปลี่ยนการสอนเมื่อกี้พูด พาดพิงไปแล้วในเรื่องการใช้สื่อคราวนี้มาพูดถึงว่า อาจารย์ต้องพาเด็กไปใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เชิญภูมิปัญญาท้องถิ่นมาอาจารย์ไม่พาไปก็ได้อาจารย์ไม่มีรถปิกอัพเหมือนเพื่อนเขาอาจารย์มีรถเก๋ง นะบรรทุกเด็กไปไม่ได้ไม่กี่คนก็ไปพามาไปพาวิทยากรท้องถิ่นมา เอามาสอน เราอะเป็นคนจัดการครูเป็นคนจัดการ สอนเรื่องนี้บ้างเอาลองดูแล้วเนื้อหาเนี่ยใครบ้างที่จะ มาช่วยเราสอนได้นึกออกไหมครูต้องวางแผนอย่างนั้น นะ เราก็ไปเชิญมา ทีนี้เด็กเนี่ยพอเจอคนที่เป็นพ่อแม่ก็ดีเป็นน้าเป็นอา มาสอนเป็นไงทีนี้เงียบไหม เงียบเลยทำไมไม่เงียบเดี๋ยวน้าไปว่าบอกพ่อบอกแม่ใช่ไหม ทุกคนต้องเงียบหมด หรือพูดง่ายว่าเจอคนท้องเจอคนแปลกหน้ามันก็ต้องเงียบ เพราะเด็กมันก็เรียนรู้ เพราะคนที่อาจารย์ไปเชิญมาเขาต้องมีประสบการณ์แน่นอนถ้าเขาไม่มีประสบการณ์เขาไม่มา แต่เราก็ อาจจะไม่ต้องถึงขั้นเราต้อง ให้ค่าตอบแทนเป็นเงิน ผมเสนอแนะโรงเรียนว่าอาจารย์ทำเกียรติบัตรให้ ถ้าผมเชิญท่านมาครบ3 ครั้ง ในวันอะไรที่เราประชุมผู้ปกครองก็ดี ในวันอะไรที่เป็นวันพ่อวันแม่แล้วแต่เราก็ทำพิธีมอบเกียรติบัตรนั้นให้เป็นไงลงทุนก็น้อยมีแต่อาจารย์ต้องเสียค่าน้ำมันไปรับท่านมาอาจารย์ไม่ต้องไปพาเด็กไปก็ได้ แต่ถ้าที่นี่นั้นบางทีกระชังใช่ไหมกระชังเลี้ยงปลายังต้องพาไปเพราะไปยกกระชังให้เด็กดูไม่ได้ แต่ถ้าอาจารย์มี PowerPoint อาจารย์ถ่ายรูปลงได้ไหม ได้ อย่างเงี้ยเด็กก็เป็นไง หรือ PowerPoint มีรูปภาพเด็กก็เดี๋ยวมีรูปผม ถามว่าไอ้ที่ผมลงเนี่ยไอ้นี่ไปเนี่ยรุ่นอาจารย์ที่ไปอบรมสมศเนี่ย อันนี้ไปที่โรงเรียนท้ายยอ ภาษามุสลิมว่าไง ท้ายเธอใช่ไหม ใช่ไหมท้ายยอ ยอว่าเธอท้ายเธอโรงเรียนท้ายเธอ อันนี้คนเหนือแปลให้ผมฟังหน่อย โรงเรียนท้ายยออันนี้ที่เขาสอนอยู่คือเขาสอนโนรา ผมชี้อาจารย์เห็น เนี่ยสองคนนี้อันนี้ผู้หญิงคนนี้แกมีความสามารถพิเศษอาจารย์ดูมือตรงนี้ นะมือนี้แกเคาะฉาบเขาจริงจริงอีกมือหนึ่งแกเนี่ยอีกมือหนึ่งแกตีนะ ส่วนลุงนี่แกตีกลอง แต่แกตีอะไร อันนี้ก็รำอันนี้ก็ซ้อมโนรานะก็ซ้อมโนราก็จริงจังเลยเพราะโรงเรียนเขาได้โนราดีเด่นนะครับ เป็นไง นี่คือเขาเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ นะครับผมก็เลยไปนั่งดูว่าแกตียังไง สองมือผมก็ คือแกชำนาญว่างั้นเถอะ แล้วสองคนนี้ไม่ใช่ผัวเมียนะ สองคนนี้ไม่ได้ผัวเมียนะคนนี้ขายไอ้คนนี้เป็นแม่ครัว คนนี้เป็นแม่ครัวที่เขาจ้างมาทำอาหารในโรงเรียน ส่วนคนนี้ขายน้ำรถขายน้ำนะนี่เด็กประถมไง เข้าใจนะครับ ผมพยายามจะหาไอ้ลิเกผมดูแล้วแต่ผมไม่มีภาพ นะ วันไหนถ้าอัดไอ้ลิเกมาลงได้ก็จะมาลง นะครับเอาคราวนี้มาเปลี่ยนเดี๋ยวนะ ภาพนี้ เปลี่ยนการบริหาร เปลี่ยนการบริหารก็คือ ผมไม่ให้พอยกมือ คือ ผู้อำนวยการโรงเรียน ท่าน เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงให้คิดเสมอว่า